สวัสดีค่ะวันนี้นะ
เฮ้ยหมอเขาจะเล่นไหมครับฝากพวกเรา
เจอเลย
กากเมื่อกี้ตายเลยอะ สาม
ที่ไม่
นี่นี่นี่มัน
โอ้ยอีเป็นด้วยนี่ว่า
อันนี้ไม่ได้
เกมอื่นไปก่อน
มาเร็วมอนเข้ามาเร็วเหลืออีกหนึ่งนาทีพี่จะถ่ายทอดสดแล้ว
เจอถ่ายมือ
เอาจริงอะ
ถ่ายยังไงอะ
เชื่อดิ เร็วเข้ามาดิ
อย่าเพิ่งหมอ
แบ่งคนละมาดีกว่า
เฮ้ยเข้ามาดิ
ไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยนอน ใครไม่เข้ามานอนโดน อีหมออีหมอ
โอ้มาเล่นกันดิ
โอ้กูหกนาทีแล้ว
อย่าอย่า
เรียบ ไอ้มิวเขานอนกันหมดแล้วนะ
ข้าออกไปตั้งนานแล้ว
เออ
เขาจะเล่นซ่อนแอบอะ มาเล่นซ่อนแอบดีคิม
เออเล่นซ่อนแอบกัน แล้วก็ขอจบผาไว้เพียงเท่านี้ครับบาย
เร็วคิมเข้ามาอีกสามสิบอีก
บ๊ายบาย
เอ้ยเร็วๆอีกสามสิบวิ ไอ้มอสเข้ามาเร็ว
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่นซ่อนแอบกัน
เฮ้ย โน่ อย่าเพิ่งกดตรงไหน
อีกแล้วนะครับ
ทำอะไรนะ
แล้วก็จะ
ไม่ได้กดอะไร
ถ่ายไปเหรอ
มา
เออ
เล่นซ่อนแอบกันเอา
ปิดไง
เอา อยู่ย้ายไปทุบนี่
เร็วเร็วเร็ว
แป๊บนึง
เอาเสร็จยังอะ
ยังไม่เห็นเข้าเลย
เนี่ย
ไอ้พิมพ์ออกแล้วอะอ๋อ
มาแล้ว
เจอละ
เคเค channel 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 เอาใครอะ
พี่
เอาเอาใครร้องคนอยู่อะ
ยังอะ
สวัสดีค่ะวันนี้
อ๋อ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับมิ้ว พรทิพย์กับครีม
มาพอนะคะ
ครีมอุมาพรนะคะแล้วก็ป้อม
เฮ้ยไม่จ่าหรือปิดแอบปิดแอบครับ
อะไรไม่รู้แล้วก็หมอกันชนนะคะแล้ววันนี้เราจะมาเล่นปิดแอบกันเฮ้ยอย่าพึ่งดิใครใครหายเอ้ยกูจะตายแล้ว
ไอ้นี่นอนท่าไก่หมอจำได้โอ้ยใครตีอ่ะ
ต้อนรับ
เฮ้ยมืดแล้วนอนแล้ว หมอนขึ้นมานอน ไอ้หมอเตียงอยู่นี่สัตว์ ที่มึงย้ายไง เพราะมึงชื่อที่หรอมึงจำไม่ได้หรอ
นอนกัน
เอ้า
อ๋อหมอนแล้วเราก็จะไปเล่นปิดแอบกันต่อนะคะ
อ๋อ ไม่มีใครนอนเตียงข้างๆไอ้ครีมเลยเหรอ
ไอ้หมอนนอนอยู่
ไม่นอนเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ยไอ้กูมาโดนพ่อดีวะ
เออนอนแล้ว
ใครเปิดประตูกูมองไม่เห็น สวยแล้วตอนนั้นไอ้หมอเป็น
ร้องหน
เฮ้ยไอตอนนี้นะไอ
หนึ่งนาทีสี่ห้า
อีกหนึ่งนาทีสี่ห้านะเราจะเริ่มเกมกันนะคะ ไอ้ป้อมไก่ครีมเดี๋ยวมาบ้านค่ะเอ้ยเดี๋ยวมาหาค่ะ
ได้เลย มาแล้วเนี่ย
ไอ้มอส
ข้าวหมู
ไปแล้วไปแล้วไปสวัสดีป้อม
เป็นอะไรมากมาย
เอ้ย ตีตก ใครอะ
มอสจะตีทำไมอ่ะ เดี๋ยวครีมกับป้อมมาอยู่ตรงนี้ มารวมตัวกัน
มาแล้ว
จะได้เอายาขวดเดียวกันเลย มอสหมดเวลายัง
ยังเหลือหนึ่งนาทีสิบสอง
ไหนอะ
ป้อมมานี่ข้างหลัง
อยู่ที่ไหนอะ
นี่ไงเดินหน้ามา
เสื้อสีชมพูกับดำอะของข้าละดำเราไว้อะไรในหลวงไอ้พวกนั้นมันไม่ไว้แต่แต่ป้อมไว้
โอ้ที่รัก ไว้ กูก็ไว้
ต้องเต็มตัว
มอสหมดยัง
เนี่ยกูว่าอ้าว
เนี่ยดูป้อมหมุนตัวดิ
ยัง
เหลือกี่นาที
หมุนตัว
ห้าสิบเอ็ด
เห็นไหม
อีกห้าสิบเอ็ดวินาทีนะคะ
แล้วแล้วมึงถือดาบอยู่อะมึงอะ
เห็นกูวะ
กูตัวเนี้ยดิเมื่อกี้เราตีใครอะ
นี่นะ
ไอ้ปอม
อ๋อไอ้ป้อมเหรอ อ้าวใครตีเราอะ
ตีครับ ตีข้าเหรอ
อ้าวอย่าตีเราจะตายแล้วเรามีของอยู่
ใครตีข้า
เราไม่ได้ตี
ไม่ได้ตีนะเมื่อกี้ทำไม่นี่ให้เขาดูอยู่
เนี่ยเรา
ไอ้ปอม
โอ๊ยโทษโอ๊ยเมื่อกี้ใครตีเรา
ถือตรงนี้ให้ได้ เราเปล่านี่
ไอ้ปอม เออเบาๆ
เราถือดาบเพชรอยู่
มอสหมดเวลายัง
ถือธนูอยู่ใครอะ
ยัง ยี่สิบสิบเก้า
สิบแปด สิบเจ็ด เฮ้ย คีมานี่ คีมานี่เร็ว มาปายา
ใครตีเรา
ไอ้มอสไปอยู่ในบ้านเลย
เอา
ป้อมมานี่ ป้อมหนึ่ง
ต้องบอก ไม่ใช่ กูไปหมดพอแล้วคุณเลิกเล่น
อ่ะนิ้วปลา
มอสไปเข้าบ้าน
ปลา
เอา
เอ้าแล้วทำไมไม่ปลา
เฮ้ยครีมอย่าพึ่ง อย่าพึ่งปามอสเข้าบ้านก่อนดิ
ไม่เหรอแล้วหมดแล้วอะยา
เออหนึ่งสองสาม เริ่มนับ
หนึ่ง
ครีมอย่าถืออะไรนะ
สอง สาม
เออ
สี่ไปแล้ว
อะไร
สี่เองเหรอ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ฮัลโหลครีม ครีมอย่าถือธนู เฮ้ยมันเห็น
กูไม่ได้ถือธนู โอ้ยไอ้หมอนั่นตามกูมา กูหนีแล้ว
ครีมอย่าถือธนูดิ
ไม่ได้ถือ เนี่ยดูเมียว
เราจะพอที่เยอะ ไปแล้วนะไป
ไอ้หมอมันตามกูมา แต่ไม่รู้มันไปไหนแล้ว
ไม่มีใครตีฉันได้หรอก
อ๋อไอ้กู ไอ้หมออยู่ไกลกูไอ้สัส กูขอหนีละ
ใครอะเนี่ย
ต้องมีคนอยู่ในบ้าน
ไอ้หมอถ่ายไปละ โอ้ยไอ้หมออ้าวเอ้ยอยู่ในบ้านไอ้หมอ ไอ้หมอไปสิ โอ้ยมา โอ้ยไอ้หมอไอ้หมอ อย่าขึ้นมันไม่ดี มันไม่ดีนะ เป็นไง
เอ้าใครออก เอ้าเราออกทำไมอะ
เราก็ออก
เอ้าทำไม
เอ้าเข้าได้ใช่ไหม
ขอโทษด้วยนะคะ
ขออภัยนะคะเน็ตไม่รู้เป็นไร
ขออภัยนะคะ เพราะว่า มันไอ้นี่ค่ะ
แหลกนะแบบ
แหลกค่ะ มันแหลก มันแหลก มอแหลกโค ปอโซ
เราเห็นเต็มเต็มแล้ว
จัดแล้ว
เอ้าทำไมข้าเป็นแบบนี้
ข้าก็เป็น
เอ็งเข้าเหรอ
เออ
เขายังไม่ได้เข้านะ
เอ้า ทำไมอ่ะ
ข้าก็เข้านะ
ฮะ เข้าเร็วๆดิ
แป๊บสื่อขอ
ขออภัยนะคะ
ขออภัยด้วยนะ
เดี๋ยวสกินกัน
อุ้ยเราใกล้แล้วว่ะ
สกินข้างนอกนะ
หรือยังอ่ะ
แป๊บนึงค่ะต้องเริ่มใหม่นะคะคุณต้องไปในบ้านใหม่
ไปยาก
โอ้
โอ้
ย
ออกกันมั้ง แกเลยเข้านะ
อยากให้เล่นด่านข้าเลยนะ
เออแป๊บนึง เนี่ยได้แล้วนะ แกได้ละแป๊บนึง
แป๊บนึงนะคะ
ต้องไอหมอต้องนับใหม่สิบวิเพราะว่าออกไม่งั้นขี้โกงอย่าพึ่งนะ
ขออภัยนะคะ
อย่าพึ่งนับนะ
เอาออก ใครเข้ามาด่านกูกูเข้าด่านผิดกูก็เข้าไปด่านมึงไง
ยังยังไม่เข้า
กูว่ากูเล่นด่านกูดีกว่าหนึ่งสองสาม
อุ้ยอัดคลิปอยู่หมอยังอัดไม่เสร็จเลย
ก็ได้
เข้าด่านใครอีกแล้ว
ด่านกู มึงดูชื่อหน่อยดิ
โอเค ไปเลยแป๊บนึงนะ
ดูดิ
กำลังเข้าเนี่ย มาต้องนับสิบวินะแบบช้าๆด้วย
อะไรขี้โกงอะเราเริ่มหาแล้วอะ
ไอ้มิวไอ้หมอจะเจอเองแล้ว บนต้นเพชร
ทีมอีกสิบนาทีนะ
ต้น
โอ้เหลือ
ต้นไม้อะ
อีกห้านาที ประมาณนะอีกแล้วห้า ไม่ได้แล้วเนี่ย
ออกแยะ
อ๋อหนึ่ง
ข้าเข้ามาแล้ว
พูดไม่เล่นเลย
พี่เข้ามาแล้วล่ะ
นี่ไงมาแล้ว นี่ไปดูให้นะ ไอ้ว่า
ไม่เล่นไม่แม่แอนนั่นไง
เรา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 ซื้อยังไม่ได้เดี๋ยวพี่บอกให้ปิดเตาไว้
เออเจออาหารร้องหนแล้วไม่รู้เอ็งแพ้แล้ว
อะไรอะ
ถ่ายร้องหนแล้วค่ะ
ใคร
ค่ะถ่ายร้องหนแล้วอะไรของไอ้มอสอะ
อะไร
ไอ้เหี้ย
อ้าวอะไร
เราก็ขอจบไปกันเท่านี้นะคะบาย
ก็จะไปเพียงเลยครับบาย
เขาจะไปเพียง
อย่าลืมกดไลค์
นี่นะคะคือต้น
ติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย
ต้นนะคะ ต้นเห็ดนะ บายนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย